ครับสวัสดีวันนี้อยู่กับผมกาฟิกัสจากช่องแคลุมนะก็วันนี้ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมเปิดคลิปมันมาแปลกๆเนาะแล้วก็หน้าจอนี่ก็อะไรอยู่ก็ไม่รู้หนึ่งสองสามมาแล้วเนาะก็ผมไม่ถ่ายว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอะไร ผมให้เวลาสามวิหนึ่งสองสามใช่วันนี้มันเปิดช่องวันเกิดช่องมันของเราวันที่เก้าสิงหานี้เป็นวันที่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วผมได้เปิดช่องเนาะตบมือไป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 นั่นแหละเนาะ อ่าเก็บไปใส่เอฟเฟกต์ทีหลังขี้เกียจตัดจังเลยช่างมันไม่เป็นไรก็นะก็วันนี้เราเลยจะมาดูว่าเกมไหนที่ชอบที่สุดในสัปหนึ่งปีที่ผ่านมานี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าเดี๋ยวผมก็ทำอีกน่าจะดีกว่านี้ด้วยเพราะนี้ผมรีบทำไปหน่อยเนาะอืม อ่า ก็คือผมจะทำว่าเกมไหนที่ว่าผมว่า ชอบมากที่สุดอืมในหนึ่งปีมานี้แล้วก็ คลิปไหนที่มียอดวิวสูงที่สุดในหนึ่งปีนี้เช่นเดียวกันเนาะ ก็หนึ่งปีข้างหน้าก็เปลี่ยนยอดเนาะ ตัดเจ้าพวกนี้ตกไปโอเคก็อยากให้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะอืมโอเคมา ไม่ทำการเสียเวลา เรามาดูที่อันดับที่สามกันเลยดีกว่าทุกคนคิดว่าคืออะไร ผมจะให้เวลาสามวิในการเดาเนาะเพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมให้ดันดับอะไรเอาไว้ ช่างมาเถอะไม่เป็นไร หนึ่งสองสาม เอ้ย คืออะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยเห็นอะไรไหมมันคืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเฮ้ยคืออะไรสีเทาคุณตาไหมทุกคนว่าคุณตาไหม มันคือ Tiny Town ใช่ไหม Tiny Town ถ้าจำไม่ผิด อ่าเกมนั้น เอ้ย Tiny Room เอ้ย Tiny Room ป่ะหรือจำไม่ได้ อ่า แต่มันขึ้นมันขึ้นว่า Tiny แล้วสักอย่างนั่นแหละเนาะอืม อ่าเกมที่สนุกมากเลย ผมอยากต่อเอ่อไอ้ช่วงที่สองนั้นนะแต่ว่ามันไม่เปิดมันไม่เปิดให้เล่นฟรีนะ เราก็ไม่ค่อยมีเตือนเท่าไหร่แล้วนะอืม อ่า โอเคช่างมันไม่เป็นไรเรามาอยู่ที่ ไอ้ชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณไหมมันคืออะไรคุณคุณไหมทุกคน เฮ้ย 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 นี่มันนี่มัน Stray Cat Door แล้วทุกคน Stray Cat Door ไอ้ Stray Cat Door จำได้ไหมทุกคนจำได้หรือเปล่าแต่เป็นคลิปแรกๆเลยที่ผมอัดในช่วงเอ่อเข้ามาใหม่เนาะอืมเป็นคลิปง่ายสบายเป็นการไขปริศนาเนาะอ่ะอันนี้เอ้ยอันที่สามก็เอ่อ Tiny Room อะไรสักอย่างนั่นแหละเนาะก็ไขปริศนาเหมือนกันอืม แต่ผมชอบนี้อ่ะอันนี้ยกย่องให้เป็นเอ่อทั้งภาคหนึ่งทั้งภาคสองเลยแล้วกันเนาะอืมมันมาด้วยกันอ่ะนั้นอันดับสุดท้ายทุกคนคิดว่าคืออะไร อันนี้ผมให้เลยผมจำใจเกมนี้มากผมรักมาก ทุกคนเห็นสีม่วงนั้นไหมเห็นฮูดเอ่อออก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 โทนม่วงๆเอ่อเลือดเลือดหมูนั่นไหมทุกคนคิดว่าคืออะไร มันคือ สำนักงานยมโลกทุกคน มันคือทำงานอยู่โลกตบมือแบบไม่ใช่ตบมือเยอะเลย ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ถ้าเป็นเกมที่ผมรักมาก ถึงช่วงนั้นอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนี้ อาจจะไม่ได้เออ ภาคดีมากสะดุดบ้างอะไรนิดหน่อย แต่ผมชอบ ผมชอบเกมนี้มาก และสำหรับเอ่อ ซีรีส์ ในเรื่องที่เป็นในมือถือที่ดีผมแนะนำอันนี้สำหรับเอ่อไอตัว Block Studio นะอืม ผมแนะนำให้ไปเล่นเอ่ออันนี้ก่อน เพราะอันนี้มีภาพที่ดี และก็แปลโอเค อืมมันแปลโอเค แล้วก็อ่า อาจจะต่อด้วย อืม ต่อด้วย เจ็ด day เจ็ด day นั่นโอเค แล้วก็ตามด้วยอาโก้เนาะ แต่อีกสองอันนั้นมันยังผมยังเล่นไม่ได้ มันยังบั๊กอยู่อ่ะ อืมเดี๋ยวผมต้องรออีกสักพักกว่าจะเอากลับไปลงช่องเนาะกับสองอันนั้น โอเคก็เดี๋ยวเพิ่งย้อนคำหลังกัน แล้วก็ไปดูคลิปที่ เอ่อ มันมียอดวิวสูงที่สุดกันดีกว่าเนาะ ไป โอเค ทุกคนมา วันนี้ เอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่กับทั่วเอ่อ เกม เอ้ย คลิปที่มียอดคนดูเยอะที่สุด ซีรีส์แรกที่มียอดคนดูเยอะที่สุดในคลิป มันคือคลิปที่หนึ่งเลย เป็นเกมเก่ามาก เก่า แต่ตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่ แต่ภาคสอง ทุกคนพอจะได้ใช่ไหมไม่คืออะไร ใช่แล้ว ผู้รอดชีวิต อ่ะ ลืมเปลี่ยนได้ไหมนะ ผู้รอดชีวิต dungeon นั่นเอง ตึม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 ภาคแรกเนาะ มีภาษาไทย ทุกคนก็ไปลองเล่นกันได้ แต่ผมแนะนำให้ไปเล่นภาคสอง ช่างนี้ไปเลย ทุกคนไม่รู้ พอพี่อะไรผมไม่เป็นไรหรอกเนาะมือลั่น โอเค ไม่เป็นไร ก็นั่นแหละเนาะ ทุกคน เออผมก็แนะนำให้เล่นภาคแรกมากไอ้ภาคภาคสองมากกว่าอยู่ดี เพราะภาคสองมันมันดีกว่าเนาะ อืม มันดูกว่าสำหรับผมนะ อืม ก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถดูที่ช่องผมได้ ผมมีจัด playlist ให้แล้วเนาะว่าภาคแรกก็มีอยู่แค่สิบเอ็ดตอนเท่านั้น พอตอนนั้นผมย้ายเครื่องแล้วมันก็เกมนี้ save มันก็หายแล้วนะ อืม เพราะเริ่มเป็นแค่สิบเอ็ดตอน ต้องขอประทานอภัยด้วย แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสก็สามารถดูได้ แล้วก็ถ้าสำหรับใครติดใจก็สามารถดูที่ playlist ได้ว่ายังมีภาคสองอยู่ก็สามารถไปดูภาคสองต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ และภาคสองยังทำอยู่ด้วย โอเค ก็แล้วนี้ อ่า ต่อไป อันที่สอง ตอนแรกไออันที่สองอ่ะมันควรอยู่ที่หนึ่ง แต่ดันใช่ ขอพูดถึงอันที่สามก่อนนะ อันที่สามตามจริงมันควร อ่า มันควรเป็นที่สี่เนาะ แต่ว่าไอ้เกมจีนนั้นมันเกมดัง มันไม่เกี่ยว มันเราจะไม่นับมัน อืมปล่อยวางไว้ มันเป็นแค่คลิปเปิดกาชาเล่นๆเฉยๆเราไม่นับ อืม โอเคงั้นก็ตามจริงมันควรอยู่ที่หนึ่ง แต่ดันไอ้ไอ้ไอ้ที่หนึ่งอ่ะ มันขึ้นมาในชั่วพริบตา อยู่ดีขึ้นมา ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ อืม ทุกคนคิดว่าคืออะไร เกมอะไร อืม อืม เออ เห็นม่วงๆอย่างนั้นไงนั่นแหละ เขาเปิดฟอนต์ เขาเปิดฟอนต์ เออ อยู่ที่เก้าร้อยกว่า เดี๋ยวผมไปดูให้แน่ชัดก่อนว่าเท่าไหร่นะ เก้าร้อย สิบแปดคนที่ดู อัพฟิจิมโลกเนาะ ที่ไปดู part สุดท้าย อ่ะ ใช่ เออ อันดับที่สามคือ part แรกเนาะ part แรกของมันเลย ที่เปิดซีรีส์ อืม อันนี้คือ part สุดท้าย คนไปดู part สุดท้ายกัน อืม โอเค แล้วก็มาสำหรับหมายเลขสุดท้ายที่ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาในอันดับนี้ เป็นเกมที่เอ่อในคอมที่เมื่อก่อนผมเล่นมาเล่นเยอะ อืม ติดมากเลย ที่เป็นเอ่อน้ำกับไอ้น้ำกับไฟอ่ะแต่นี้ในมือถือเขาเปลี่ยนไปน่าจะการลิฟิตอะไรสักอย่าง นั่นคือ Red Bull อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้เนาะไปไปมันอยู่ในแนะนำแต่ตามจริงช่วงนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ไอ้คลิปนี้เผาสุดเลยบอกเลยนะ มันเป็นข่าวระหว่างไอ้สามกับสองอ่ะผมแนะนำให้ไปดูสองกับสามมากไอ้สองกับสามมากกว่าอย่าไปดูที่หนึ่งเลย มันเผามาก แต่ถ้าใครสนใจเล่นก็ไปเล่นได้เนาะอืมอยู่ดีมันก็มา คนดูตั้งห้าพัน ไอ้เผาๆเงี้ยทำเวลาแป๊บเดียวอ่ะอัดรวดเดียวไม่ต้องตัดเลยด้วย อ่า รู้สึกฟินแรงมากเลยกับพี่คิดที่ตัดไปแล้วเยอะเออตบมือไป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  ก็ <coughs> ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้เนาะ ใช่น่าจบเพียงเท่านี้แล้วเนาะอืมโอเคก็วันนี้ก็โอเคนะวันนี้เราเจอกันใหม่บ๊ายบายนะบ๊ายบาย อืม